สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาส่องดูโรงเรือนแคคตัสเพื่อนบ้าน ที่ไม่ได้อยู่ข้างบ้าน เป็นโรงเรือนแคคตัสของพี่สาวค่ะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เป็นโรงเรือนที่ทำอยู่ที่บ้าน ในวันที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน และก็เพิ่งจะมีแดดวันนี้ มีโอกาสได้ถ่ายคลิปโรงเรือนเล็กๆมาให้ดู อันนี้เป็นโรงเรือนที่เพิ่งทำนะคะ ทำได้ไม่ถึงปีอะ ประมาณ 4-5 เดือน แต่ก่อนก็เลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเหมือนกัน แคคตัสที่เห็นอยู่นี้ก็คือแต่ก่อนก็อยู่แบบแดดร้อยฝนร้อยนะ เพิ่งทำโรงเรือนให้ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมา อันนี้โรบัสต้าไจแอนท์นะคะ เป็นโรงเรือนที่ทำขึ้นมาแบบง่ายๆ ทำกันเองในครอบครัวไม่ได้จ้างช่างนะคะ แต่ก็ทนฝน ทนลมได้ในระดับหนึ่งนะ เท่าที่ผ่านมาที่พายุเข้าเมื่อ 4-5 วันก่อน แตกยอดแตกหน่อดีเลย อันนี้เป็นหางลิงหางกระรอกไม่แน่ใจนะคะ มีต้นไม้เยอะพอสมควรเพราะว่าเลี้ยงมาหลายปีแล้ว ก็มีไม้เยอะมาก แล้วก็เจริญเติบโตดีทีเดียวค่ะ อันนี้เป็นดาวล้อมเดือน เป็นไม้ลำ ข้างในก็วางจัดตกแต่งได้เป็นระเบียบดี มุมนี้รู้สึกว่าจะโดนแดดช่วงเช้าส่องถึงเต็มๆเลยตั้งแต่ 7 โมงถึงเที่ยง หลังจากนั้นก็ไม่โดนแดดนะคะ เกี่ยวสวาด โอพันเทียดอลล่า ด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกใสคลุมเวลาฝนตก ไม่ให้ฝนสาดเข้ามา เป็นพลาสติกใสด้านข้าง ด้านบนก็คงจะเป็นสแลนสีดำหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นพวกแมมต่างๆ ฮาโมโตะ หนามกระดาษ มีถังทอง มีคริส ยูโฟเบีย คลื่นสมองยืดเป็นไม้ลำ อันนี้ก็เป็นพวกไม้กราฟต่างๆ กราฟไข่มังกร กราฟ ยิมโน เอาตอสามเหลี่ยมมาทดลองกราฟ ก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างอะเนาะ พวกนี้ก็เป็นถังทอง ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ต้นไม้ก็ไม่ค่อยได้รับแดดเลย ก็มีเน่าตายกันไปเยอะเหมือนกัน อยู่ที่โรงเรือนของตัวเองก็มีตายไปหลายต้นเลย ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
นะครับมีอะไรบ้างครับฟื้นฟู น้ำนะครับและโคนเป็นฝักบัว
อันนี้เป็นขนนกขาว ฟอร์มกอ ฟอร์มใหญ่ทีเดียว บอมไบเซียนา หนามโหด ที่เคยทำคลิปไปคราวที่แล้ว โดนหนามจิ้ม เจ็บมาก นี่ถังทองนะคะ ไซส์ใหญ่เลย และโซนนี้ก็จะเป็นพวกไม้ลำแล้วก็แมมต่างๆ มีถังทองหนามสั้น บาเดนัม และก็ช้าง ช้างหัวใหญ่มาก และก็กำลังแตกหน่อด้วย ช้าง แล้วมีช้างสองหัว แล้วก็ขนนก ขนนกเหลือง ขนนกเหลือง แล้วก็นิ้วแคระ นิ้วแคระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
นางกำลังจะเติบโตนะครับ ก็เติม
วันนี้ฝน
มันเหมือนกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ไม่ตกแล้วนะคะเริ่มมีแดดน้องๆเริ่มจะสดชื่น
ไม่ต้องใส่เยอะ เยอะเกิน
ขึ้นมา มากเลย
ก็
อันนี้ขนนกเหลืองนะคะ
เริ่มกันนะครับก็ใส่ดินสำหรับเล้งนะครับไม่ได้ใส่
พวก แมม
อะไรรองครับก็ใส่
ต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้ มีช้าง
แล้วก็
มี
ใส่
ถังทองหนามสั้น
ปุ๋ย ใส่ ปุ๋ย ใส่ตาเส้นดี คนนิดนึงครับ
แล้วก็อันนี้
แล้วก็รองด้วยการ์เด้นครับ
ตลับเงินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
วางด้วย
สวยมากเลย
แล้วก็กรอกดินเข้าไปข้าง
วันนี้อากาศดี อันนี้เป็นไม้ลำ ไม้ลำ
จริงๆต้นนี้เนี่ยใส่
แล้วก็สังเกตข้างๆก็เป็นพลาสติกใส
ใหญ่ก็ได้ครับ แต่ผมตอนพื้นที่มันจำกัดพยายามจะ
คลุม ธรรมดา
ทำจำนวนให้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันเท่าไหร่ที่
พื้นก็เป็นหญ้าเทียม
โรยด้วยหิน
สลับกับการแต่งเอาหินมาโรย แล้วก็ ใช้กระถางตกแต่ง เป็นกระถางตกแต่งสวน ด้านล่างก็เป็น เพาะเมล็ดไว้ ก็เอาไว้ชั้นล่าง อันนี้เป็น เพาะเมล็ด
ประมาณนี้เลยครับแค่นี้เอง
นี่ ติดด้วย แต่เป็น
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเล้ง
เพาะเมล็ดอะไร
เปิดนะครับแยก
ไม่แน่ใจนะคะ
ว่ามันมา หรือยัง
6 7 6 7 พอต
ค่อยๆ
แต่โหติดทุกพอตเลยนะคะ
ตรงนี้นะครับผม ลองอะไรก่อน
ด้านหลังก็เป็นยิมโนเป็น LB อันนี้เป็น แยกพอร์ตออกมาแล้วหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ แยกพอร์ตออกมาแล้วเป็น LB ค่ะ
ตอนครับ
เป็นยิมโน
ก็ทำเหมือนกันแต่งตรงนิดนึง
อันนี้เป็น เรนโบว์ชำหน่อล่อรากไว้
ปริมาณใส่ไม่มากนะครับเล็ก นิดนิดหน่อยๆ ประมาณ10 เมตรแค่นั้น
ค่ะ วันนี้ก็
จากที่อยู่ในกระบะนะครับ
จะปิดท้ายด้วย
ตรงนี้นะครับ ก็มาเป็น
ต้น โอเบซ่า
ในลักษณะนี้คือในที่อยู่นะครับต้นแรกที่เริ่มออกมา
ที่สวยงาม เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดูด้านนอกโรงเรือนอีกคลิปหนึ่ง
ของแคคตัส ก็คือต้นแรก ต้นแรกที่
มีไม้เยอะเหมือนกัน
ซื้อต้นแรกเลยครับ
วันนี้ขอบคุณที่
ซื้อต้นแรกเลย
รับชมและกดติดตามนะคะ
ต้น แล้วหลังจากนั้นก็งอกมา
เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดู
เลย
นอกโรงเรือนของเขาว่ามีอะไรบ้าง
พวกนี้ก็เป็นของใช้ที่ใช้
ปิดท้ายด้วยนมพันเต้าค่ะ สวัสดี